สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็คือทุกคนเนี่ยกำลังแบบว่า อ่า งงกับโปรแกรมคนละครึ่งว่าคืออะไรใช้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลออกแคมเปญคนละครึ่งออกมา ก็คือรัฐบาลจะ support ค่าใช้จ่ายของเราในรายวันเนี่ย maximum อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โดยการที่เราเนี่ยจะต้องสมัครโปรแกรมคนละครึ่งก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้บริการนี้ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ก็คือเราต้องโอนเงินเข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อน เพื่อที่จะไปซื้อสินค้าและบริการจากร้านค้าที่ร่วมรายการของโปรแกรมคนละครึ่งตัวนี้ โดยที่ maximum ที่รัฐบาลจะจ่ายให้เราเนี่ยตกวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ในวงเงิน สามพัน บาทนะคะ ใช้ได้จนถึงสิ้นปี ก็สมมติยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากจะใช้โปรแกรมคนละครึ่ง แล้วเราไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะซื้ออะไรดี เราเดินออกไปที่ตลาด แล้วก็ไปเจอร้านอาหารตามสั่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ร้านนี้นี่คือถ้าสั่งผัดกะเพราอย่างเดียวเนี่ยอาจจะราคา สี่สิบ บาท ถ้าเราจ่ายผ่านโปรแกรมคนละครึ่งนะคะ ก็คือผ่านการสแกน คิว อาร์ Code จากตัวแอปพลิเคชันของแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย เราก็จะจ่ายค่าข้าวมื้อนั้นเนี่ยในราคาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งโปรแกรมตัวเนี้ยก็คือจะรัฐบาลจะมาช่วยประชาชนให้ลดค่าใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ แต่ว่าถ้า สมมติว่าเราต้องการที่จะไปซื้อของโดยที่ ของนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แต่ว่าโปรแกรมคนละครึ่งเนี่ยจ่ายให้เรา maximum อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือโปรแกรมจ่ายให้เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วน สามร้อยห้าสิบ บาทเราออกเองนะคะ ก็คือจ่ายตรงกับทางร้านค้าค่ะ แล้วก็ตัว แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยคือเราใช้ยังไง แล้วก็ต้องเติมเงินยังไง เดี๋ยวเราจะไปสอนอย่างคร่าวๆนะคะในวิดีโอนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็สามารถไปใช้ได้เพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ ทำให้ เศรษฐกิจมันไหลลื่นมากขึ้นนะคะ ถ้า พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องลงทะเบียนโปรแกรมคนละครึ่งก่อนนะคะ จากนั้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ หลังจากนั้นเราเข้ามาที่ G-Wallet นะคะ แล้วก็คลิกไปที่เข้าใช้งาน G-Wallet ค่ะ กดตกลงและยินยอมได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกสมัครแบบใช้บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เริ่มถ่ายรูปบัตรได้เลยค่ะ โดยจะต้องวางบัตรประชาชนให้ตรงกับกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเลขบัตรประชาชนขึ้นมา และให้เรากรอกชื่อเพื่อรับ ตัว โอ ที พี Code นะคะ หลังจากได้ โอ ที พี Code แล้วเนี่ย เราก็ใส่โค้ดเข้าไปเพื่อยืนยันรหัสค่ะ เสร็จแล้วระบบก็จะทำการให้เรากดสแกนใบหน้านะคะ หลังจากนั้นก็สามารถเข้าใช้งาน G-Wallet ได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถเติมเงินและเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาลองซื้อของโดยแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ในโครงการคนละครึ่งกันค่ะ ก่อน
ในที่สุดเราก็มาเจอร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะ เป็นร้านขายหมูค่ะ หลังจากที่เราเลือกซื้อสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการจ่ายตังค์นะคะ โดยที่เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ จากนั้นใส่รหัสพินที่เราตั้งเอาไว้นะคะ แล้วเข้ามาเลือกที่ G-Wallet ค่ะ มันจะโชว์หน้าแรกนะคะว่าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าตังค์ของเราเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นกดมาที่ปุ่มสแกนจ่ายค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาสแกน คิว อาร์ Code นะคะ จากเครื่องของทางร้านค้าค่ะ พอสแกนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นรายละเอียดนะคะว่าราคาสินค้าทั้งหมดเนี่ยเป็นราคาเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โดยที่แอปพลิเคชันจะคำนวณราคาหารสองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นกดยืนยันการชำระเงินค่ะ แล้วก็ใส่รหัสพินอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการใช้แอปพลิเคชันคนละครึ่งนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆอย่างอื่นอีกเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย